หมอผีรายถัดไปซึ่งถ้าเปิดขึ้นมาท่านก็จะตกใจอีก
ครับ
มีดาราหลายคนนิยมขึ้นมาก แต่ไม่ได้บอกว่าคุณผิดนะเออไม่ต้องถามผู้ชายผู้หญิงไม่บอกด้วย แต่น่าสนใจมาก
ครับ
เพราะผู้หลักผู้ใหญ่ถามผมว่าพุทธพร้อมหรือยังผมบอกรอให้เสด็จการเมืองก่อน รอให้เสด็จการเมืองก่อนแล้วท่านก็จะตกใจไอ้พวกที่บอกรู้อนาคต อาจจะยังไม่รู้มั้งว่าตำรวจกำลังแกะรอยอดีตคุณอยู่ นี่บอกล่วงหน้าเลยนะเออเตรียมตัวนะลบเฟซนะเออนี่บอกล่วงหน้าลบเฟซนะลบไลค์นะเออไอ้ที่เคยโพสต์ทำทานกันอ่ะเออลบนะ ลบก็ไม่ทันแล้วแหละลบก็ไม่ทันแล้วอยู่ในมือตำรวจอีกคนหนึ่งเอาอย่างนี้แล้วกัน มันต้องไปทีละ step
ครับ
เพราะเรื่องของอลงกตนี่ก็ใหญ่แล้ว
อืม
เดี๋ยวต่อไปจะถึงคิวผู้ที่รู้อนาคตอีกคนหนึ่ง เตรียมนับถอยหลังทำกรรมอะไรไว้กรรมคือการกระทำท่านต้องรับผลแห่งการกระทำนั้นและช่องพุทธทอล์กที่เกิดขึ้นมาผมบอกก่อนนะครับเราเป็นการนำเสนอเรื่องข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงที่ผมเป็นคนไปจัดหามาแล้วก็อยากจะบอกกับท่านเพื่อความเป็นธรรมของคนที่ตกอยู่ในประเด็นนั้นด้วย